เอ้า สวัสดีครับ
<laughs> ลืมตัว
โอ้โหเปิดกล้องไปบอกกันด้วย
นะครับ เปิดนานแล้ว
เหรอ
อ่ะมาพบกับไอ้สองตัวบาทนะครับ วันนี้อารวาสที่พระนครศรีอยุธยา
บ้านแพรก เออนะพระพระ
ต้องเรียกชื่อแบบเพราะๆหน่อย
เออพระนครศรีอยุธยา
อ่า พระ
เออ
ไอ้คนนครไปบวชเป็นพระ
อ๋อ
<laughs> อ้าวนะครับ วันนี้เราจะพามาดูบ้านริมน้ำ
อ่า
ทีนี้ อี พี ที่เท่าไหร่นะสามสำหรับแปลงนี้
สาม
ก็มีคนให้ความสนใจเข้ามาดูกันเรื่อยๆ
เอ่อ อี พี หนึ่ง อี พีสองเราไม่ได้เราไม่ได้ลง
อ่า ลงสามก่อนเลย
<laughs> สามก่อนดิ
<laughs> นี่นะครับ เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์นะครับบนเนื้อที่บ้านพร้อมที่ดินเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวา
อ่า อ่า
อ่า เท่ากับงานครึ่ง
อ่าประมาณนั้นเนี่ย
อ่า ก็พออยู่แบบพอเพียงได้นะครับเป็นแม่น้ำสายลพบุรีนะครับ
ใช่ อ่ะบางคนงงดิเออเอ้ยอยู่พระนครศรีอยุธยาทำไมแม่น้ำลพบุรี
อ่า น่าจะเป็นแม่น้ำลบน่าแม่เป็นแม่น้ำบ้านแพรกเนาะ
เส้นเนี้ย <laughs> ไม่ใช่แม่น้ำเนี่ยมันไหลจากลพบุรีมา
มัน ใช่ครับ
ผ่านมาบ้านแพรกเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยอย่างที่รู้กันนะฮะ ตอนนี้มันน้ำมันไม่ค่อยมี แต่ก็ลงไปในกระปานอกนะฮะเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ผักปอดกำลังจะลอยไป ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชุมชน บ้านเราอยู่ติดชุมชนนะฮะ ทั้ง
ซ้ายทั้งขวาเลยอ่า
ซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะ
อ่า
เป็นถนนคอนกรีต นี่เพื่อนบ้านมี
เอา หน้ากว้างเนี่ยให้ดูนะประมาณสิบห้าเมตรได้
อ่า สิบห้าเมตรเนี่ยหลักเขตอยู่นี่ ได้ที่งอกนี่ตีไปเกือบสามงานเลยนะเนี่ย
อ่าหลักเขตต้นมะขามนะแล้วมาถึงชนรั้วกับคุณพี่เขาเนี่ย
อ่า อ่า
อืมแล้วที่เหลือก็
อ๋อ ก็คือหมุดอยู่ตรงหัวเสานี้
อ่า
อ่า ที่เหลือเป็นที่งอก
ใช่
โผล่ปุ๊บตกน้ำปั๊บเลยไหม
มันมีตกที่มันเป็นชานเรียกอะไรชานลงไป
อ๋อ เป็นตะพัก
อ่าแต่พักลงไป
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูบ้านกันก่อนเนาะ
ในตัวบ้านดีกว่ามา
เออ
นี่
อันนี้ทิศอึ่งได้กวาดได้ถูหมดแล้ว
ไฟ <laughs> ยังยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่
นี่ เป็นบ้านไม้นะครับไทยประยุกต์จริงๆนะครับ
<laughs> อ่า
ไม่มีผีนะ ทิศอึ่งน่ากลัวกว่าผีเยอะ
ใช่ดูดิ
หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ห้องโถง
เสาหรือเสาเป็นเสาไม้หมดเลยนะไม้จริงนะ
อ่ะข้างล่างเป็นเสาคอนกรีต
อ่าเป็นต่อ
ข้างบนเสาไม้เสาต่อ
อ่า
ถามว่าน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมหรอก ท่วม ท่วมปีห้าสี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่า
เพราะอยู่ใกล้แม่น้ำมันก็ต้องท่วมแหละนะ
อ่าแต่ไม่ได้ท่วมมาถึงพื้นบ้านนะ
แค่โคนเสา
อ่า
แค่ปิ่มปิ่มโคนเสาเฉยๆ
ใช่
นี่ดูไม้กระดานเนี่ย ไม้กระดานแท้ไม่ใช่เชอร่านะ เอ๊ะ เอาหัวโขกต้องเอาหัวโขก
โอ้โห ต้องขัดซะหน่อยนะกำนันนะขัดแล้วก็ลง
โอ้ลงแว็กนะ สมัยก่อนเนี่ยอยู่โรงเรียนประถมเนาะ
เออ
ต้องลงเช้ามาต้องลงแว็กแล้ววิ่งถูกันแล้ว
เออ
เคยเคย
บางคน
เคยเรียนประถมมาเนี่ย
<laughs> ลื่นนะ
อ่ะดู ดูการต่อเสาไม้นะ ยัง ยังเป็นสลักอยู่เลยนะครับ
อ่า ครับ
เนี่ย เป็นเนินทรงไทยประยุกต์
ประยุกต์ประยุกต์
ไอ้กระเบื้องเนี่ย เป็นกระเบื้องหรือแมทัลชีทเนี่ยแหละ
เป็นจี๊ด
อันนี้เขาเพิ่งมาเปลี่ยนได้ไม่กี่ ไม่ถึงไม่กี่เดือนเนี่ยครับ
อ่า
เป็นไทยประยุกต์หลังคาสีม่วงเลยนะอันนี้เป็นห้องนอน นี่ถ้าใครมีลูกสาวก็ให้อยู่ในห้องนอน
อ่า
ไม่ให้หนุ่มๆเห็นที่ไหนได้แอบมาแชทกับหนุ่มในห้องซะ
อ่า นั่นไง พอมีอินเทอร์เน็ตเห็นไหม
<laughs> ใช่มีกล่องเน็ตดีกว่า
<laughs>
อ่ะนี่ห้องน้ำคนโบราณเขาจะใช้ห้องน้ำจริงๆอ่ะสมัยก่อนเขาก็ห้องน้ำอยู่ข้างล่างแต่นี่มันสะดวกสบายไง
อ่านี่
อ่าลองทำท่านั่งดิ
นั่งในห้อ้งน้ำเนี่ย
ตองสาธิตในการเข้าห้องน้ำนู่น
อ๋อ <laughs> ขออาหาร
คอเป็ดอยู่นู่น เออมันสั้นไง
มันใช้เป็นสมัยก่อนอยู่เนาะ
ใช่
อ่า สมัยนี้ก็เป็นชักโครกเป็น
แล้ว แล้วอันนี้จะเป็นห้องครัว
อ่า
ครัวนี่เป็นบานกระทุ้งนะที่หนึ่งเปิดได้นั่นแหละ
มันจะไหวปะล่ะ
ไหวดิ
เออ
เนี่ยเป็นห้องครัว ครัวฟืนนี่เป็นบานกระทุ้งเออ เนี่ยพอเปิดแล้วมันก็จะเห็นหน้าบ้านหน้าบ้านก็จะเป็นถนนคอนกรีต
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม้มันนะ
เปิดเปิดไปเยอะๆเปิดไปนี่เปิดไปอีก
<laughs> ไม่ใช่ไม้มัน
นี่เห็นไหมเอ
อ่า
อเนี่ยแล้วเขาก็มีมะม่วงมีขนุนเดี๋ยวผมขอตรงนี้สักสามนาทีนะ
ทำไมอ่ะ
แบกไปก่อน เนี่ยอันนี้เป็นที่จอดรถเขานะ
นั่นไง <laughs> เริ่มสั่นแล้วกำนันเริ่มสั่นแล้ว
อ่า <laughs>
<laughs> โอ้โหเฮ้ย มันมีบางกระทุ้งอยู่นี่อันแล้วก็ฝั่งนี้อัน
อ่าอ่าฝั่งนี้ก็เป็นบานกระทุ้งอีก
อ่าเดี๋ยวเราปิด
พอปิดปุ๊บทิศอึ่งมืดเลย
เออมันมืดอยู่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวเรา ใส่
จริงๆอ่ะบ้าน โถงกว้างมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน เป็นใต้ถุนยกสูงนะครับเป็นบ้านใต้ถุนยกสูงทีนี้มันก็จะมีเปลผูกเอาไว้สมัยไหนสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาก็ปล่อยคานตามใต้ถุนนะเนาะ
อ่ากินดินมั่งกินอะไรมันเขาบอกจะแกร่ง
ใช่ อ่า เนี่ยโหหน้าต่างเยอะมากลม
ที่ดึงนะที่ดึงนะแม่
ลมเข้านะ
เลี้ยงด้วยถ่านด้วยดำ
เอาถ่านไปคุก เนี่ยถ้าเปิดประตูมาก็จะมองเห็นแม่น้ำเลย
<laughs> อ่า
เนี่ยเราสามารถมันมีพื้นที่ว่างเราทำสวนทำ เกษตรได้
ได้เนี่ยปลูก
ปลูกผักสวนครัวเราก็ต่อน้ำจากแม่น้ำขึ้นมา
เออ มันมีมะเขือเนี่ยเดี๋ยวไปดูไปดูมะเขือไหม
ไปลงไป เคยเห็น
ไม่มะเขือสีม่วง
เนี่ย ท่านดูคราบน้ำนะ เนี่ยที่อื่นชี้ที่คราบน้ำถึงไหน
นี่
อืม เห็นไหม
นี่ประมาณนี้
อ่าปีห้าสี่นะปีเดียว จบเลย
ประมาณหน้าอกเรา
อ่า
ไม่ได้ท่วมทุกปีมาเลยเหรอ
ที่อื่นนี่ท่วมถึง ท่วมหัวเลยนะ
ปีไหนนะ
ปีห้าสี่อ่ะ
อ๋อที่ที่ที่อื่น
ประปาไฟฟ้ามีนะครับ
อ่า
เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นที่ว่างเยอะ
เนี่ยเราก็ปรับ
แปลงเนี้ยเหมาะสำหรับคนชอบพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นบ้านริมแม่น้ำ
อ่า
อ่าแล้ว
หนึ่งเลยหนึ่งเลยแล้วไม่ต้องสร้างบ้านใหม่
เอ้ยเดี๋ยว ราคาลดมาแล้วเจ้าของขอขายไว
เออ
เออจากหนึ่งเจ็ด
เก้า
เก้าตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่นะ
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
อ่า
ลดไปเท่าไหร่ล้านสี่
เฮ้ย รถอะไรล้านสี่
แสนสี่ ลดไป
<laughs>
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเนี่ยข้างๆเขาก็จะทำ ศาลาริมน้ำเนี่ย
อ่า
เออเราก็ทำได้เนื้อที่เท่ากันนะนะมันเป็นล็อกเท่ากันนะเนี่ย
ได้
เออ
เนี่ยยังมียังมีที่ที่งอกไงที่งอกเห็นไหม
อ่ะ อันเนี้ยคือที่ของเรามันเฉพาะโคน โคนเสานี้
ใช่
เนี่ยนะ ที่เหลือเนี่ยเป็นที่งอกถ้าเรา เอาดินขึ้นมาถมยื่นไปทำศาลากลางน้ำได้เลย
เออเนี่ยเนี่ยดูของพี่เขาเนี่ยเห็นยัง
อ่าเห็นแล้วส่องให้ดูแล้ว
อ่า
นี่แล้วดูตัวบ้านเดี๋ยวดูทรงบ้านกัน
<laughs> บ้านไม้ทั้งหลังนะมีมีอ่าข้างล่างเสาก็
มีปูนข้างล่างเป็นเสาปูน
เออแล้วก็
เนี่ยเป็นบ้านไทยประยุกต์นะครับ
แถมโอ่งให้สองใบเนี่ย
แถมไหม
แถมสิ
เอาไปเถอะ
<laughs>
โอ่งนะใบละแสนห้าครับ
มีสี่ใบเนี่ย
สี่ใบก็ หกแสน
อ่า
นี่ข้างหลังข้างล่างมันจะเป็นที่ยกสูงนี่ เดี๋ยวนี้จะหาที่แปลงเล็กๆติดแม่น้ำหายากนะครับ นี่นะคาบน้ำนะไม่ได้โกหกนะเนี่ย เออ
เห็นไหมดูโล่งโปร่งเนี่ยเปลที่บอกว่าเปลสองอันนะ สองหลัง
อ่ะมีคนถามว่ากู้ได้ไหม ท่านต้องไปคุยกับธนาคารเองนะครับไอ้เรื่องเอกสารเอกสารแต่เจ้าของเขาจะรอหรือเปล่าถามว่ากู้ได้ไหมกู้ได้แต่ท่านจะ
ใช่ อืม
มีระยะเวลากำหนดที่มันชัดเจนท่านต้องวางเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าวางสองหมื่นมันก็ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันอยู่แล้ว
ประมาณนั้นเนี่ย
อ่าแต่ถ้าเกิดท่านจะบอกว่าขอกู้แล้วกู้ไม่ผ่านคืนเงินมันไหมคืนเงินไหม อันนี้เป็น
จะคืนไหม
เอ่อมันต้องอยู่ที่สัญญาคุยกัน
บางทีเราไปรังวัดแล้วไงเสียไปแล้วไง
ไม่ใช่หรอกคือ สมมุติว่า ท่านวางไว้สองหมื่นแล้วบอกสามสิบวัน วันที่ยี่สิบเก้าท่านมาบอกว่าไม่เอาละขอเงินคืนอย่างเงี้ย
โอ้แล้วเจ้าของก็ทำไง
เจ้าของสูญเสียเวลาไปยี่สิบเก้าวัน
เออ
แต่ได้จะปิดได้ พื้นที่มันชัดเจนนะครับเมื่อกี้เราส่องข้างบนใช่ไหม
อ่าอันนี้ อันอ่าอันนี้ก็
อันนี้เป็นที่สูง
อ่า
อันนี้ถมแล้วเตรียมทำสวนเลย
ก็ ปลูกปลูกหลังเล็กๆก็ได้
ใช่พูดถึงทำ
เนาะ
ทำสวนทางเข้าอะไรมาเนี่ย
อ่า
ที่มันชนขอบบ้านเขาเนี่ย
อันนี้ไม่เอาเราก็รื้อ
ไอเสาไฟเนี่ยถ้าไม่เอาเดี๋ยวเขาย้ายให้
ย้ายย้ายไปริมๆหน่อยก็ได้
อ่าเดี๋ยวเขาย้ายไปริมให้
อ่า
การไฟฟ้ามาย้ายให้นะครับ
โอ้โหที่ดึงย้ายก็เป็นเรื่องเลย
ที่อื่นต้องถอนเอง
<laughs>
เดี๋ยวไปดูถนนหน้ากัน
อ่า เนี่ยเราสามารถทำแบบสวนหย่อมสวนอะไรเกษตรผสมผสานมีตะไคร้มีกล้วยเห็นป่ะ
อ่า เนี่ย
อันนี้กล้วยหอมนะนี่
อันเนี้ยอินทผลัมเนี่ย
นี่
อ่ามีอยู่สองหน่วย
แล้วก็มะม่วง
อ่าทำสวนเล็กๆได้อยู่
มัลเบอรี่
อันเนี้ยมันอยู่ห่างจากบ้านแพรกกี่กิโลนะ
ขนุน บ้านแพรกนี่ห้ากิโลที่
ห้ากิโล
อำเภอบ้านแพรกนะ
อ่า
ถ้านัดเจอก็นัดเจอที่นี่ก็ได้สภ.บ้านแพรกก็ได้ ใช่ไหม
อยู่กับร้อยเวรเลยนะ
อ่าอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ห่างจากตัวลพบุรีเท่าไหร่นะ
ลพบุรีเนี่ย ประมาณสิบกว่ากิโลหน่อย
ใช่เพราะมันอยู่ค่อนๆมันติดเขตติดต่อลพบุรีนะครับบ้านแพรกเนี่ย
ๆอ่า
พอลพบุรีเสร็จปุ๊บเป็นอำเภอเอ้ยเป็นบ้านแพรกเสร็จปุ๊บเป็นอำเภอเมืองลพบุรีเลย
ใช่เลยไปหน่อยเดียวนี่
อันเนี้ยอันนี้เป็นเขต เขตเทศบาล
เทศบาล สัมพเนียง
สัมพเนียง
อ่า
ดูถนนเนี่ยบ้านนะครับเป็นถนนลาดยางนี่นะ
อ่า
อ่าต้องนอนยังยืนกลางมองไม่เห็นภาพหรอก
<laughs> พอเออแต่ตรงนี้ดีนะไม่ไม่ร้อนนะ
เออ
ไอ้ตรงไหนแล้วร้อนจะให้นอนวัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เนี่ยมันออกได้เดี๋ยวท่านเห็นรถวิ่งนะแล้วท่านก็จะมันเป็นทางคู่ขนานกันไง
อ่า อันนั้นจะเส้น
อันนี้เป็นเส้นนอก อันนั้นจะไปโผล่ไอ้ครัวทองแดงได้
อ่าร้านอาหารนะ
อ่าร้านอาหารครัวทองแดง
คนตรงแดงปลาเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรถรถกำลังวิ่ง
มันจอดตรงนั้นแล้วไม่วิ่งแล้วดูแล้ว
นู่นไงเห็นอยู่เออ
อ๋อ
ถนนมันก็โอเคนะครับรถสวนได้นะครับ
อ่า
มีไฟลายทางนะไม่มืดไม่เปลี่ยวไม่เหงานะอันนี้ห่างจากอยุธยาเท่าไหร่นะ
มีมีนี่ โน่น อยุธยานี่สามสิบกว่ากิโลเอง
อ่ะถ้าเรามาจากเซ็นทรัลเวสเกตล่ะ
วิเกตในร้อยตกไม่ถึงร้อยยี่สิบอ่ะ
อ่า โอเคก็ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง
มันแล้วแต่เราวิ่งวิ่ง เออวิ่งสายเอเชียก็ได้หรือจะวิ่งสายแต่มันจะอ้อมนะวิ่งสายผลโยธินหมายเลขหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันจะอ้อมไปสระบุรีไง
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
ประตูล็อกตลอดนะครับ
ใช่
เนี่ยเป็นบ้านหลังคาสีม่วงเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยเมื่อกี้เรายืนอยู่บนบ้านใช่ไหมเราเปิดบานกระทุ้งมาตรงในครัว
ครับ
เออ อ่ะนะครับก็ฝากไว้ อีกหนึ่งแปลงนะครับไว้เป็นทางเลือกเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางวาอยู่ที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้จากราคาเดิม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นเออ
บาทพร้อมโอนให้ด้วย อ่าพร้อมโอนให้ด้วย
รีบไงครับเจ้าของรีบ
เขาอยากขายไว
อืม
ประปาไฟฟ้ามีแล้วเพื่อนบ้านครบเนี่ย
อืม
อ่า
เนี่ยเขาก็ถม
มีพื้นที่ว่างทำสวนเกษตรได้
ได้
ท่านได้บรรยากาศริมแม่น้ำบ้านก็ไม่ต้องสร้างละมา
อืม
ลงพื้นขัดพื้นทำความสะอาดอีกนิดหน่อย
อ่าใช่
นะครับมันก็จะได้ ฟิล อ่ะใต้ถุนเนี่ย ถ้าท่านไม่ซีเรียสเอารถมาจอดได้เลยนะ
ได้รถเข้าได้นี่
อ่า เพราะคนเมื่อก่อนเขาก็เอารถจอดเนี่ยก็มีลูกมีหลานก็ปล่อยให้เล่นคานเล่นอยู่ตามดินเนี่ย
ใช่ เออ
เออเอาแวะแวะกันอยู่เนี่ย
อือหือ
<laughs> อ่ะโอเค เรื่องฝากอะไรไหมตอนท้ายละ
เหมือนใครเด็ก ก็ฝากฝากแปลงนี้ด้วยเนาะ
อืม
ราคาก็ลดลงมาแล้ว
อ่า
อ่า
เดินทางก็ไม่ไกล
ไม่ไกล
อ่าจากที่อำเภอแค่ห้ากิโลเอง
สนใจก็ติดต่อเข้ามา ใช่ ถ้ามาใกล้ถึงอำเภอก็
อ่า ห่างจากโรงพยาบาลก็สามกิโลได้มั้ง
มันจะคนละทางกันมันจะออก
อ่ามันคนละฝั่งไอ้
อ่า
โรงพยาบาลกับอำเภอมันจะอยู่ฝั่งเส้น ลพบุรีบ้านแพรก
ใช่
แต่อันนี้มันอยู่เส้นนอกเส้น เรียกว่าเส้นคันคอเส้นหลังสายหลัง
เส้นหลังอ่าลพบุรีโคทองแดง
อ่า อ่า อ่ะโอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจอยู่ในงบประมาณ
<laughs> อ่ะ
หรืออยู่ในความต้องการของใครหลายๆคนก็ติดต่อขอชมพื้นที่ได้นะครับ
ใช่
จุดนัดพบของเราเราก็แจ้งไปแล้วอยู่ที่สพอบ้านแพรกหรือที่ว่าการอำเภอบ้านแพรกก็ได้
อ่า ก่อนถึงโทรมาก่อนก็ได้
อ่า
ก่อนจะถึงนะ
สองนาที
ไม่ใช่นัดนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วก็ก่อนจะถึงตัวอำเภอก็นัดโทรมาบอกทั้งหน่อยว่าเอ้ยใกล้จะถึงอำเภอแล้วนะเราจะได้ดักปากทางเพราะเข้าไปข้างในมันจะถนนมันจะแคบหน่อย
อ่ะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับ
อ่า ครับผม
ไอ้สองตัวบาทก็จะไปอาละวาดที่อื่นต่อโอเควันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมวันนี้เราสองตัวบาทขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ครับ
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ